อันเราพามาเบิ่งอันบักกออันอันนี้ปลูกเพิ่งลงปลูกแม่นบ่
เพิ่งปลูกว่างเดือนหกเดือนเจ็ดนั่นแหละ
อันนี้เราเพิ่งปลูกพี่น้องเราพามาเบิ่งสวนมะกอเป็นรายได้เนาะพี่น้องที่ว่า อ่าอยากให้มาเบิ่งว่าอู้ผักเกษตรเอาเว้ามาก็เห็นผักเกษตร <laughs> กำลังกินกับส้มตำวิถีพอเพียงบ่แม่นว่าแต่พอเพียงก็ล้นเหลือแล้วพี่น้องเป็นรายได้ได้สิพายางไปเบิ่งเนาะเราพาออกมาเบิ่งสวนเรา อู้นี่ล่ะพี่น้องเอ๋ยถ้าแม่นว่าเพิ่นขยันอ้าวฝนก็สิปล่อยๆบัดนี้ <laughs> เนี่ยพี่น้อง ยาวไปเลยสั่น เนี่ย แล้วว่าปลูกได้ได้จากจักเดือนก็
ได้ได้จักเดือนละคือปลูกเดือนเดือนเจ็ดอ่ะ
ปลูกเดือนเจ็ด
แต่ว่าอันนั้นออกหน่วยออกดอก
โอ้ยเบิ่ง โสอ่อน อันนี้มะละกอส้มตำที่เราปลูกนี่
อันนี้ฮอลแลนด์จ้ะ
โอ้ฮะฮอลแลนด์มะกอกินสุกมันบ่
เออส้มตำแขกนวล
เออเว้าผิดขอโทษทีส้มตำอยู่ทางไหนนะพี่น้องนี่ อันนี้อยู่ด้านนอก อันแต่ว่าที่ว่าไปได้อันนั้นคืออยู่บ้านเราอยู่ด้านไหนอันนี้คืออยู่ที่สวน เบิ่งดูพี่น้องนี่ล่ะอย่าว่าอันนั้นเด้อ บ่มีไผมานอนเฝ้าแท้แน่นอนแม่นบ่นี่
อันนี้ให้เก้าเพิ่นน่ะของ
อืมนี่หน่อไม้ หน่อไม้นี่แหละพี่น้อง อืม ปลูกนะ แล้วเบิ่งป๊าด มาเราก็สะอ่อนสวนเพิ่นเบิ่งหน่อไม้พี่น้อง คือว่ามันอยู่ใกล้น้ำน้ำดินก็ดีน้ำเด้อพี่ พูดนะอันนี้เตรียมที่ว่า
เตรียมที่ไปเผาบ้านเฮาล่ะ
โอ้ เบิ่งเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งอันนี้ก่อนโอ้ยเนาะ เบิ่งเบิ่งนี่ ก็อีกพูดนะ ป๊าด นี่ที่ว่าอันย้ายแล้วกำลังอันอันก่อไฟอยู่สิเผาพี่น้องเพิ่นเพิ่นบ่ลวกเด้อทางนี่เพิ่นเผาเอาเด้อพี่น้องเบิ่ง
ก่อไฟ
นี่ ต่อแล้วกันเป็นหน่วยนะ
หมดหน่วยแล้ว
แต่ ผักหวานป๊าดผักหวานต้นบักใหญ่หนึ่ง อืม สวน เนี่ยผักหวานแสดงว่าอันแค่อยู่แค่กินได้นี่เบิ่งทรงนี่พุ่น บ่ได้ตัดแต่งเพราะสิได้อันนั้นเนี่ยมึงต้นผักหวาน
อยู่ปากห้วยน่ะ
อ๋อบ่
อ่าที่ข้ามไป
นี่ผักหวานอีกพูดเบิ่งสตอแล้วก็พุ่น จนดำ <laughs> ขาต้นก็มี <laughs> นี่แหละแบบว่าว่าง่ายๆบ่ได้หวังอันนั่นเนาะแต่ว่าเพิ่นปลูกพออยู่พอกินแต่ว่าอันบักกออันนี้ก็คือเพิ่นปลูกทรงพี่น้องว่าว่าออกแต่ละรอบจากตันก็
ถ้าบักกอน แขกนวลน่ะออกเที่ยละหลายตันอยู่อันนี้หัวตะเคยหัวตะร้องนี่ล่ะ
อืมอันนี้หัวก็ร้องแต่อันนั้นก็คือได้ยินว่าบางทีก็เจ็ดแปดตันแม่นบ่อืม
เก้าตันสิบตัน
เก้าตันสิบตันนะพี่น้องนี่ก็
ก็ จนส่งลูกเรียนจบล่ะข่อยบ่มีหยังหรอกลูกชายจบปริญญาแล้ว
อืม ปลูกบักกอจนลูกเรียนจบนะ เออนี่
ปริญญาล่ะ
นั่นน่ะพี่น้องเบิ่งอาชีพนะคะ ที่ว่าสู้แล้วก็ขยันหมั่นเพียรเนาะ โอ้สะอ่อน
คน
อันนี้เราเราเพิ่งทดลองนี่
น้อย
อันแปลงนี่หมายถึงว่าทดลองอันมะละกออ่าฮอลแลนด์แต่
ไอ้ หัว ฮอลแลนด์กับลูกชายแม่ใหญ่นั่นน่ะส่งมาแต่นอกส่งมาแต่มาเลเซีย
อืม อ
พันื
ม
ตัง
พันธุ์มันเป็นบ่
แม่น
อืม
ส่งมาแต่นอก
โอ้ยพี่น้อง เห็นกับอันไม่เห็นก็เลยแบบ ภูมิใจแทนเพื่อนว่าข่อยก็อยากเฮ็ดแต่ว่าข่อยคนผู้เดียว <laughs> ปาดยอดผักก็โดเกเดอยู่บัดนี้
ยอดผักตำลึง
โอ้เดี๋ยวมีสายเขาสงสัยสายไอทิหนูรับกันนะว่ามันเฮ็ดอีหยังพอดีคุยจุฬาเนี่ย ต่อยลำไยหุ่นพี่น้องเอ้ยเบิ่งพูดอะ ต้นนี้แค่น้าเด้เนาะ
แม่น
อืม
แค่นะแค่ปลาบ้านเฮา
อืม โอ้ยต้นผักหวานเพิ่นรอบบ้านเลยตัวนี้รอบสวนเลยตัวเนี่ย ต้นผักหวานน่ะ ป๊าด พูดนะ
อันนี้มันน้อยน้อยต้นนี้มัน
มันบ่เป็นหน่วยที่ผักหวานนี่ อื้อต้นบักใหญ่ต้นนี้แหม่ ป๊าด เอาที่ปีนขึ้นติบัดนี้ โอ้
เอาไปเดินหา
เอาที่ปีนเอาลำไยมันมันดกมันแก่เนาะก็ต้องเอาลงเนาะ
เออเพื่อนเอาเบิดแล้วล่ะนี่
อืมเพิ่นเพิ่นซอยนั่นเหมือนแต่ว่าเพิ่นก็สิมาเล็มเอาไปกินพี่น้องไปแจกกัน
เออเล่นไปว่าได้กิน
แต่ว่าอู้นี่แม่ผักหวานแม่ ป๊าดผักหวาน
แล้ววันนี้เจ้าก็รู้
ต้นบักใหญ่ พุ่นนะ อุ้ย สะอ่อนเด้อ เราปีน เราปีนไปเก็บลำไย มันยางลงมานี่พี่น้องแตงไทยกำลังออกดอก สมัยตะกี้ตำแตงกระจาเนาะอุ้ยแซ่บหลาย แต่ว่าให้เป็นหน่วยวันเป็นดอกพี่น้องเพราะว่าฝนเพิ่นอันนั้นแล้วเพิ่นก็เพิ่งกำลังงามเลยพุ่น ได้ออกมาโอ้ยบุหลปลาหน่อไม้ตรงนั้นติปลาหน่อไม้ที่เก็บอ่ะ ปูดมันก็ได้เก็บตลอดตอนนี้มันอยู่ใกล้น้ำอ่ะ ปูด เอาบุกค่ะบุกว่าสั่นบ่ได้ใส่เกิบอันนั้นมาเอาเกิบอันนี้บุกบ่นี่เอา <laughs> สะอ่อนแตงไทยกำลังอันนั้นพูดอ่ะเต็มพี่น้อง กำลังงามๆพูดอ่ะ ดอกออกเหลืองเต็มอยู่สิล่ะกันได้ออกมาหัวมาสวน <laughs> โอ้ยเอาบัดนี้ อันทางเละเบิ่งมึงข่อยเด้อบัดนี้โอ้เนาะมาธุระพี่น้องพอดีได้คุยกับเราเราไปไปออกไปสวนสั่นป๊าดพุ่นย่างไปบ่ว่าดอกพี่น้องขออภัยที่เพิ่นปลูกอันนั่นน่ะ เต็มอือคือเลยพุ่นน่ะ ป๊าดอ้าวลำไยต้นนั่น <laughs> ป๊าด เบิ่งพี่น้องอันนั้นทิ้งซื่อแล้วย่างไปเบิ่งลำไยต้นนั้นก็นะใกล้ๆกันนะลงย่างไปย่างไปบ่ฮอดดอกพี่น้องเกือบไข่ขี้ดินโอบแล้วเบิ่งเบิ่งลำไยต้นนั้นเบิ่ง พูดที่ว่าทิ้งบ่ก็ทิ้งอยู่เด้ถ้าเพิ่นบ่มีคนมาเพิ่นก็บ่ได้ห่วงดอกพี่น้องเก็บฝากผู้ใดอยากกินก็ขอกันได้เนาะคนแถวนี้เนาะเบิ่ง ปาดกักซากอยู่ แต่ว่าสะอ่อนอันนี้ ข่อยย่างไปบ่ฮอดเพราะว่าทางมันอันนี้พี่น้องเอ่อดินมันฉ่ำแล้ว ติดเกือบข่อยแล้ว <laughs> โอ้ยเอา ว่าซั่น เอาข่อยสิโค้งกลับจังใดล่ะบัดนี้จังซี่ได้พี่น้องค่ะได้ออกมาน่ะ ได้ออกหัวออกสวนมาอันเบิ่งน่ะข่อยข่อยสะอ่อนสะอ่อนเนี่ยฝุ่นลมก็เย็นสวยๆพุ่นน่ะเราก็ขึ้นลำไย อันว่าเอาไปขายดิบ่เพิ่นเอาไปแจกกันกินพี่น้อง พุ่นน่ะ เต็มเพราะว่าต้องเก็บลงเพราะว่ามันแก่มันสุกหมดแล้วพี่น้อง โลนก็เต็มหมดเห็นบ่ เห็นไหม นี่แหละที่คอยว่าอันฤดูกาลผลหมากรากไม้เพิ่นปลูกเนาะ คือปลูกได้ โอ้ยเหียนก็ <laughs> หุ่นเราเอาสูงสบายขึ้นไปเก็บเอาหักเอาหักเอา ความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็ลงอันมะกอคือกันส่วนนี้กำลังลง แต่ว่าเมื่อก่อนเป็นป่ากล้วยเห็นปะ เพราะว่าสันขับรถผ่านเมื่อก่อนเห็นเป็นสวนกล้วยเนาะบัดนี้โละออกแต่ว่ามันก็เหลือเป็นกล้วยอีหยังกล้วย
มันน่ะทุกอย่างอะกล้วยไข่กล้วยให้ข่อยเช่าเพิ่น
เออ อืม
ให้เช่าเพิ่น
อืม
เพราะนั้นให้เจ้าของ
ฟังนี่นะ อืม
ให้เช่าเพิ่น
อืมสะอ่อนลำไยพี่น้อง
โอ้ยลำไยบ่อืดดอกว่ามีราคาซ้ำน้อยๆนี่เขาให้ห้าบาทนี่ซ้ำละ
หวาน <laughs> ซ้ำเนี่ยซ้ำที่กำลังเก็บเนี่ยห้าบาทจี เออนั่นแหละอันนี้ก็เก็บไปพี่น้อง
หมูน้ำมันบ่ดกเขาก็บ่ซื้อ
อืม แต่ว่าหน่อไม้อุ้ย
อันน่ะป้าหน่อไม้
สะอ่อน บ่ได้ใส่บูทมามันลุยไปบ่ฮอด
เจ้าบ่ได้ใส่บูทที่พาไปเบิ่งนอตรงมีแต่ทอขา
ก็จ้างว่ามันบ่มีบูท
น้ำมันท่วมฮอดพี่มันสิ
อื
เละเจ้าสิมือลม
ม ตอนนั้นแล้วมันบ่ได้ข่อยบ่ได้เอาบูทใส่ท้ายรถมา
มันขึ้นฮอดพี่น้ำนั่น
คันน้ำยู่ขึ้นพี่จุมองเขายืนจ้ะ
ท่วมฮอดบ้านเพิ่นพี่แล้วเพิ่นได้ย้ายไปเฮ็ดของเพิ่น
เอ๊ะเพิ่นว่าถ้าน้ำยู่นะพี่น้องหมายถึงว่าผลดีบ้านหลังนี้ก็ท่วมว่าซั่นจุจุพื้นเลยแม่นบ่
แม่น
อืมอันนี้คือหมายถึงว่าช่วงฝนแห้ง
ปีนี้ถือว่าแล้ง
อืม
มันก็เลยท่วมซ้ำนี่
อืมหมายถึงว่าถ้าช่วงฝนดีเนาะน้ำพี่พี่น้องจุจุจุพื้นบ้านตรงนั้นเลยว่าซั่น แต่แล้วว่าถ้าแม่นข่อยได้เอาบูทมาแล้วสิพาไปเบิ่งหน่อไม้ด้านล่างพี่น้องอู้แล้วว่าสิสะอ่อนเลยแม่นอยู่ข่อยข่อยสภาพข่อยข่อยบ่ได้ตั้งใจแต่ว่าพอได้เว้ากับเราเราไปไปไปออกไปสวนว่าซั่นนี่ล่ะพี่น้องมาแล้วจังซี่ล่ะพี่น้องนะ ทุกช่วงฤดูกาลพุ่นเก็บแป๊บเดียวอยู่เต็มถุงกระบายเรายืนลงมาเราพุ่น
แดงบ่แดง
เก็บแป๊บเดียว เนี่ยค่ะความสุขล้วนๆเนาะบ้านเขา
แล้ว
นี่คือคนไปเอาหน่อไม้ มื้อมื้อนึงเอาจากรอบนี่รอบเดียวแต่ว่าเฮ็ดหมดมื้อ
รอบเดียวเฮ็ดเบิดมือ
เออเฮ็ดหมดมื้อนี่พี่น้องก็คือมาเอาแต่เช้าเออมาเอาแต่เช้าเรากับผู้ก่อไฟกองไฟก่อถ่าแล้วนี่พี่น้อง
แต่ถึงเช้าแต่มื้อเช้า
ป๊าดพุ่นบ่แม่นหยังเด้สะอ่อนสะอ่อนหน่อไม้มึงพูดอะนะ อืม อุ้ย โพดโพ พูดอะ ไปเราก็สิพากันไปพุ่นละอืมยายเราก่อไฟถ่าแล้วเผาบัดนี้เพราะว่าทางนี้เพิ่นบ่ลวกก็เพิ่นเผาเอา จังที่ถ่ายให้เบิ่งนั่นแหละ ไป
ไป
เจ้าออกไปเดี๋ยวข่อยน้ำก้น
ข่อยบ่ไป